อาชีพผมอะไม่มีหรอกครับหลักสูตรตายตัว มีแต่วิชาในหัว แล้วก็ประสบการณ์ กว่าจะตามหามาได้ กว่าจะเป็นและจะชำนาญงานอะแม่งใช้เวลาโคตรนานเลย ชัดเจนไหม
ไปไหนเนี่ย
ทำงานนะสิ
แล้วทำงานอะไรแต่งตัวดีขนาดนี้ฮะ
รับจ้างทั่วไป
ขอแค่ลูกค้าพร้อมจ่าย เราก็พร้อมด่วน ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
สุดของผมกับสุดของพี่อะ story มันต่างกัน